จะปั้นก้นให้ใหญ่ขึ้นในระยะยาวนะคะ แนะนำว่าอย่าเล่นที่น้ำหนักเดิมไปตลอด หรือจำนวนเดิมความเข้มข้นเดิมไปตลอดนะคะ เพราะว่าถ้าเราอยากจะให้มันใหญ่ขึ้นใช่ไหม เราก็ต้องกระตุ้นน้ำหนักใหม่ๆเข้าไป อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ สมมติเรากระตุ้น ห้า นะคะ กล้ามเนื้อพัฒนาจากการกระตุ้น ห้า เท่านี้นะ แต่ทีนี้ถ้าเราอยากจะให้กล้ามเนื้อมันใหญ่ขึ้นจาก ห้า เป็น สิบ แล้วเรากระตุ้น ห้า เท่าเดิมตลอด มันเป็นไปได้ไหมนะคะ ดังนั้นควรจะกระตุ้นเพิ่มเพื่อให้กล้ามเนื้อแบบจากห้าเนี้ยขึ้นไปเป็น สิบ ด้วยนะคะ ทีนี้นะคะ การกระตุ้นเพิ่มเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเพิ่มน้ำหนักอย่างเดียวก็ได้ บางทีมันอาจจะเพิ่มจากจำนวนครั้ง อย่างปกติเราเล่น สิบห้า ครั้งใช่ไหม แล้วก็อาจจะแบบเพิ่มเป็น ยี่สิบ ครั้งนะคะ หรือจำนวนเซตก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ถ้าเพิ่มอ่ะ เพิ่มทีละอย่างนะ อย่าเพิ่มทีเดียวพร้อมกันหมด ถ้าเพิ่มน้ำหนักที่เล่นก็เพิ่มแต่น้ำหนักก่อน แล้วก็คงที่จำนวนครั้งกับเซตเท่าเดิมไว้ ไม่ใช่เพิ่มน้ำหนัก เพิ่มครั้ง เพิ่มเซต โอ้โห มันเยอะเกินนะคะ เพิ่มทีละอย่างก่อน